ค่ะก็อย่างแรกก็คือมองตัวเองทบทวนตัวเองก่อนว่าเราอะมีความ สุขแค่ไหนณตอนนี้เราอาจจะมีความสุขอยู่แล้วหรือเราอาจจะมีความทุกข์มากแค่ไหนคือถ้าเทียบกับคนอื่นแล้วเราเป็นยังไงคนรอบข้างเราอะค่ะอย่างเช่นว่าลองดูมองดูคนอื่นที่เขาถ้าเทียบกันน่ะอย่างเรื่องการเรียนอย่างเงี้ย ถ้าเอาเป็นตัวเองก็ได้อย่างตอนนี้แบบเครียดมากเรื่อง thesis กำลังจะเสร็จจะจบไม่จบอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูคนอื่นที่เขาทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเขาอาจจะหนักกว่าเรานะเหนื่อยกว่าเรานะแล้วก็ถ้า พ่อกับแม่ก็สำคัญค่ะอย่างถ้าเรามีปัญหาอะไรบางทีเราคิดว่า เรากับเขาคนละวัยกันคิดเห็นไม่เหมือนกันหรอกคุยไปเขาก็ไม่เข้าใจแต่ถ้าเราลองคุยกับเขาเนี่ยบางทีอะก็ได้คำแนะนำอะไรดีกว่าการที่เราคิดว่าเราคุยกับเพื่อนแล้วเราสบายใจก็ได้แบบบางทีคุยกับพ่อกับแม่เราก็สบายใจกว่าแล้วก็ หรืออีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันวุ่นวายมากจริงๆก็ทำอะไรที่มันแตกต่างไปเลยอย่างเช่นว่าตอนนี้แบบไม่ไหวแล้ว เครียดมากก็หาอะไรอย่างอื่นทำที่มันแบบแตกต่างกันสุดขั้วไปเลยแล้วพอกลับมาทำสิ่งเดิมอีกครั้งหนึ่งมันทำให้เราอะโฟกัสกับสิ่งนั้นได้มากขึ้นมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ทำอะไรได้ดีขึ้นค่ะ